ของประกันว่าตกลงจะสามารถเคลมจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้หรือไม่ ล่าสุดทางคปภ.ค่ะ ตอนนี้ออกคำสั่งบริษัทประกันชีวิต แล้วก็วินาศภัยให้จ่ายค่ารักษาโควิดที่พักรักษาตัวแบบ Home Isolation หรือว่า Community Isolation พร้อมกับจ่ายชดเชยรายได้สูงสุดไม่เกิน สิบสี่ วันแล้วนะคะ โดยนายสุทธิพลทวีชัยการค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือว่าคปภ.ได้ออกคำสั่งนายทะเบียนให้บริษัทประกันชีวิต และบริษัทประกันวินาศภัยจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับผู้เอาประกันภัยโควิด สิบเก้า ครอบคลุมผู้ที่เข้ารับการรักษาพยาบาล ทั้งแบบ Home Isolation หรือว่าแบบ Community Isolation ด้วยตามที่จ่ายจริงค่ะ แต่ไม่เกินผลประโยชน์ในกรมธรรม์และให้บริษัทประกันภัยจ่ายค่าชดเชยรายวัน หรือค่าชดเชยรายได้กรณี Home Isolation หรือ Community Isolation ด้วยสูงสุดไม่เกิน สิบสี่ วันนะคะ ซึ่งคำสั่งนายทะเบียนดังกล่าวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขณะที่นายอานนท์วังวสุ นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ได้กล่าวว่าบริษัทประกันวินาศภัยจะจ่ายค่าชดเชยรายได้ให้เฉพาะกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในกลุ่มสีเหลืองที่มีความเสี่ยงสูงตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข อย่างเช่น ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักตัวมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม หรือผู้มีโรคประจำตัวได้แก่โรคโรคปอดอักเสบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ หรือโรคอื่นๆ ตามดุลยพินิจของแพทย์ โดยบริษัทประกันวินาศภัยจะจ่ายชดเชยให้ไม่เกิน สิบสี่ วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ปรากฏหลักฐานการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่ฝั่งประกันชีวิตค่ะ ล่าสุดบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต และบริษัทไทยประกันชีวิต ประกาศจ่ายชดเชยรายได้ให้ทุกคนที่ถือกรมธรรม์และมีความคุ้มครองการชดเชยรายได้ โดยไม่ได้กำหนดช่วงอายุว่าจะต้อง หกสิบ ปีขึ้นไป หรือว่าเฉพาะกลุ่มโรคเสี่ยงนะคะ จ่ายให้หมด ทั้งนี้สมาคมประกันชีวิตไทยจะตั้งโต๊ะแถลงรายละเอียดในประเด็นเรื่องของการจ่ายชดเชยรายได้อีกครั้งในวันอังคารที่ สาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ